สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ตุรกีแล้วนะครับ อยู่ที่เมืองชื่อ Cappadocia นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณตีสามนะครับ เมื่อกี้พยายามไลฟ์แต่ว่าไลฟ์ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ สัญญาณเน็ตไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็ทำเป็นคลิปมาทักทายกันก่อน เพราะว่าหลายคนถามว่าหายไปไหนมาหลายวันนะครับ ก็มาที่ประเทศตุรกีนะครับ Cappadocia เนี่ยเป็นเมืองซึ่งอยู่บนภูเขานะครับ แล้วก็ที่พักเนี่ยจะเป็นโรงแรมที่เขาชอบเรียกกันว่าเป็นโรงแรมถ้ำนะครับ ข้างหลังเนี่ยนะครับก็จะเป็นโรงแรมนะครับ แล้วก็ทั้งหมดนี้ก็จะอยู่ในถ้ำนะฮะ ให้ดูกันเนี่ยนะ ข้างหลังเนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวโรงแรมซึ่งเข้าไปก็จะเป็นถ้ำหมดเลยนะครับ แล้วข้างหน้าตอนนี้วิวให้ดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะส่วนวิวของ Cappadocia ตอนกลางคืนนะครับ เราอยู่บนยอดเขาเพราะฉะนั้นวิวก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ให้ดูไกลๆกันนะครับ นี่ก็เป็นนะครับปล่องปล่องปล่องควันนะครับ ที่เป็นห้องพักของคนในพื้นที่นะครับ นี่ก็คือบรรยากาศของ Cappadocia นะครับ ยามวิกาลนะครับ ซึ่งผมเพิ่งมาถึงตอนประมาณตีสามนี่ก็คือบรรยากาศ Cappadocia ตอนกลางคืนนะครับ ก็จะเห็นว่าไม่มีคนเลยนะครับ เพราะว่าดึกมากแล้ว แต่ว่าเป็นเมืองที่เห็นท้องฟ้าโดยรวมนะครับ ก็ชัดเจนดีนะครับ เสียดายเปิดไฟเยอะไปหน่อยนะครับ ไม่งั้นน่าจะเป็นพื้นที่ที่เราเห็นดาวตอนกลางคืนค่อนข้างชัดนะครับโอเคนะครับ ให้ดูบรรยากาศรวมๆก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาทักทายกันครับ ภาพก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวเราก็เดินขึ้นไปที่พักนะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นภูเขานะครับ เมื่อกี้เดินขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ แล้วก็เดินขึ้นไปปึ๊บอ่านะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นภูเขาภูเขาค่อนข้างสูงนะครับไม่มีคนเลยนะครับ ที่พักก็จะเป็นแบบนี้นะครับปึ๊บปึ๊บอืม เงียบดีครับ อืมโอเคนะครับ นี่ก็คือส่วนห้องพักนะครับ ก็จะเป็นสไตล์ภูเขาแบบนี้